สตังค์กำลังดูชั้นเชิงอยู่นะคะ บังเอิญว่าเขาไปเจอเพื่อนแปลกหน้าวันแรกค่ะ แล้วดูณจังงัง ขวัญก็เลยปล่อยให้เขาสองคนเล่นกันนะคะ ปกติขวัญเลี้ยงสตังค์ไว้ในบ้านนะคะ แล้วเขามีโอกาสน้อยมากที่จะเจอเพื่อน แล้วก็ได้เล่นกันแบบนี้ วันนี้ก็ปล่อยให้เขาสนุกกันไปนะคะ นานๆที ดูเหมือนเขาก็จะเป็นมิตรกันนะคะ หยอกล้อกันตามประสา นั่น แต่ขวัญก็แอบส่องอยู่ห่างๆนะคะ สตังค์เป็นเพศผู้นะคะ แล้วรู้สึกว่าเพื่อนใหม่ก็น่าจะเป็นเพศผู้เหมือนกัน เล่นกันตามประสาผู้ชาย นั่นพากันเข้าพงหญ้าอีกแล้ว ออกมาเลย ออกมาเล่นข้างนอก ดูเพื่อนเขานะคะ สี่ขาดำไปด้วยขี้โคลนค่ะ สงสัยสตังค์จะต้องอาบน้ำแล้วล่ะค่ะ แต่รู้สึกว่าเขาจะชอบกับพงหญ้ามากๆนะคะ วนเวียนอยู่แถวเนี้ย ไม่ใช่อะไรค่ะ ขวัญกลัวงู ยังไม่ออกมาอีก นั่งแช่นะคะ เพื่อนใหม่ นั่งแช่ ก็ยังคงวนเวียนอยู่ใต้ อ่า ใต้ต้นไม้นะคะ แล้วก็มีหญ้ารกเลยค่ะ ยังไม่ออกมานะคะ สตางค์ออกมาลูก ยังไม่ออกนะคะ สนุกจริงๆกับพงหญ้านี่ พอหรือยัง กลับบ้านได้ยัง <laughs> เพื่อนใหม่ไปแอบอยู่พงหญ้านะคะ แต่สงสัยจะเบื่อแล้ว ออกมาแล้วค่ะ สตางค์ไปแล้วลูกกลับบ้าน ดูเพื่อนใหม่สิคะ ขาดำไปหมดนะคะ บ๊ายบายเพื่อนก่อนลูก บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายสิครับลูก บ๊ายบาย